สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Uthaiwan Singlow และนายณัฐวุฒิคงกัน จะมาแสดงตัวอย่างการจัดเรียงเอกสาร มีด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ ตัวอย่างที่จะมาแสดงในรูปแบบที่หนึ่งนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การจัดเรียงเอกสารตามตัวอักษร โดยเรียงตามแบบพจนานุกรมค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างใบรายชื่อการสมัครเรียน มีด้วยกันทั้งหมด ห้ารายชื่อนะคะ ได้แก่สุภัทรา นิรินรัตน์ นิตยา รัตนา และจาริชานะคะ โดยการเรียงรายชื่อตามพจนานุกรมนะคะ ชื่อแรกก็คือ จาริชา ชื่อต่อมาคือ นิตยานะคะ ชื่อที่สามคือ นิรินรัตน์ค่ะ ชื่อที่สี่ รัตนา และชื่อสุดท้ายคือ สุภัทรานะคะ เมื่อจัดเรียงเอกสารเสร็จแล้ว ควรนำไปใส่แฟ้มเอกสารให้เรียบร้อยค่ะ ข้อดีของการจัดเก็บเอกสารตามตัวอักษรนะคะ คือสะดวกในการเรียงลำดับตามชื่อ และเรียงเอกสารในแฟ้มได้โดยไม่ต้องทำบัตรดัชนีค่ะ และรูปแบบที่สองที่จะนำมาแสดงนะคะ คือการจัดเรียงเอกสารตามตัวเลขค่ะ การจัดเอกสารตามตัวเลข เป็นระบบการจัดเก็บเอกสารที่ต้องการรักษาความปลอดภัยและเสถียรภาพของหน่วยงาน โดยเรียงแฟ้มตามตัวเลขหรือรหัสของหมวดหมู่ การจัดเก็บเอกสารต้องคิดรหัสตัวเลขกำกับ เพื่อเป็นที่เข้าใจตรงกันของทุกฝ่ายค่ะ ข้อดีของการจัดเก็บเอกสารตามตัวเลขนะคะ คือจัดเก็บเอกสารได้อย่างแม่นยำ และหมายเลขประจำแฟ้มใช้เพื่อการอ้างอิงได้ค่ะ ในกรณีเมื่อมีเอกสารหายไป ทำให้พนักงานเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเอกสารหมวดใดที่หายไปค่ะ ในรูปแบบที่สามที่จะนำมาแสดงคือการจัดเรียงเอกสารตามสีค่ะ เป็นวิธีการจัดเก็บเอกสารที่ใช้สีเข้าช่วย โดยอาศัยสีเป็นตัวจำแนกหมวดหมู่เอกสารค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับในการจัดเก็บเอกสารนะคะ คือ หนึ่ง สะดวกในการค้นหา สอง ประหยัดเวลาในการค้นหาและจัดเก็บเอกสารได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ สาม มีแหล่งเก็บเอกสารที่ปลอดภัยไม่เกิดการชำรุดเสียหาย สี่ สามารถรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันไว้ในแหล่งเดียวกัน ห้า ทำให้มีมาตรฐานเดียวกันในการจัดเก็บเอกสาร หก ทำให้เกิดความเรียบร้อยและสะอาดตา เจ็ด ผู้ปฏิบัติสามารถเข้าใจและเลือกใช้แฟ้มเอกสารได้อย่างถูกต้อง แปด ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ